GarminInstinct เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือเซนเซอร์ heart rate นะครับ มีอาการวัดค่าไม่ได้ค่าจริงอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ ก็ส่งมาให้ทางร้าน RockleeBike ดำเนินการ คืนค่าโรงงานอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ คืนค่าโรงงาน นะครับ กลับมาที่ การตั้งค่าภาษานะครับ อันนี้เราก็จะไม่ทำการ pair กับโทรศัพท์นะครับ เพื่อข้ามไปนะครับ ก็เลือกเป็นกิโลเมตรนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นผู้ชายนะครับ ก็เลือก male นะครับ ปีคริสตศักราช สิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เจ็ดสิบสี่ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนักที่ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ ก็ทำตามที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็ตรงนี้เป็นแมนนวลนะครับ ตอนนี้เวลา ศูนย์เก้า ศูนย์แปด นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะทำการ อัปเดต เฟิร์มแวร์เครื่องนะครับ ก็น่าจะ ดีขึ้น แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็น่าจะเป็นที่บอร์ดนะครับ ที่ประมวลผลผิดพลาดนะครับ การที่จะเปิดซ่อมทางร้าน ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า ทุกเครื่องทุกรุ่นเปิดซ่อมแล้วจะไม่สามารถ ใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกนะครับ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำลาดตัวได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ